ครับ 8:13 ครับในกาไปที่บ้านนะครับ ถึงบ้านหลังสวนหลังเขาแล้วละ วันนี้จะมาเดิน
ตรงดีอยู่
ท่อ
กินกาแฟ
ประปา โอเคครับเรามาดูโอ้โห
เจ้านายอยู่ไหม
ลูกเบลเลอร์เลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
มันไม่ยอมปล่อยไว้ให้แม่
ได้กินแล้วโอ้โห
จะตัดอย่างเดียว
นี่ ก็ตัดไอ้กิ่งอื่นไปแล้วเห็นไหมดูเลยโอ้โหต้องเอาเลยครับเนี่ยโอ้โหลูกมันเดือดขนาดนี้เลย โอ้โห
โอ้ต้นนี้
กี่ลูกเนี่ย แก้วขมิ้นนะครับได้กินแน่เลยครับเนี่ยแต่มันโอ้โห ขยันมีลูกจังเลย พวงเบ้อเร่อเลย ตายตายหักแน่ ดูกล้วยครับ สวนกล้วยแล้วก็4 เครือ 5 เครือเลยครับนี่ หัวปีนี่ เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยหน่อยนะครับ1 2 3 4 เครือ ออกนะครับอันนี้ก็ออกเยอะ นี่โอ้โหมาเดือนเดียว ต้นโตไปหมดเลย นี่หัวปีเป็นไงล่ะขึ้นแล้วเห็นไหมแม่
ขึ้นอะไรพ่อไม่ได้มาตัดอะไรมันแล้วนี่
นี่พ่อตัดนี่ไงตัดเนี่ย
นี่พูดถึงนี่เขียวเสวยขึ้นแล้ว
ใบเขียวเลย ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว มาต่อระบบ วาล์ว โซลินอยด์อัตโนมัตินะครับนี่ นิ้วครึ่งอันนี้นิ้วหนึ่ง ออกในสวนผัก1 นิ้วนะครับออกตรงนี้นะครับ อันนี้ออก รถข้าวโพด นิ้วครึ่ง จากตัว submerse นิ้วครึ่ง โอเคครับเราทำอัตโนมัตินะครับปิดเปิดตรงเวลา เวลาหนึ่งเข้าสวน มะม่วงอีกเวลาหนึ่งรถ ไล่ข้าวโพด โอเคครับ เรามาทำกันที่บ้านหลังเขานะครับสวนหลังเขา สระบุรีนี่ มี2ท่อ2ส่วนนะครับ ที่อยู่นี่ โอเค เรามานั่งดูช่างทำ เราทำไม่เป็น <laughs> รับสารพัดช่างทุกงานไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ control pneumatic ไฮดรอลิกอะไรทุกได้หมดครับระบบน้ำประปาได้หมด ทำทุกอย่าง ต้นไม้ครับ ต้นไม้ครับไปขึ้นหมดเลยครับ
ขึ้นไหมครับ
ดูเดี๋ยวไปดูกัน ว่าออกไหมนะครับ ทดสอบนะครับ ยังไม่มา ต้นไม้ครับ ต้นไม้ครับไปขึ้นหมดเลยครับ
ขึ้นไหมครับ
เดี๋ยวไปดูกัน ว่าออกไหมนะครับ ทดสอบนะครับ ยังไม่มา ครับตอนนี้ก็ 5:30 ตอนเย็นแล้วครับ เรามาค้ำไม่เลยครับ กิ่งเล็กนิดเดียวครับลูกโหใหญ่มาก เนี่ยมี1 2 3 4ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ก็ ก้านเดียวเนี่ย2 4 5 6 7 8ลูกนะครับ อันนี้ไม่ต้องค้ำครับอยู่ข้างบนนี้4ลูกครับ โอเคครับนี่เดี๋ยวใส่ปุ๋ยนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับปลูกมา2 ปีแล้ว ประมาณ2 ปีนะครับ ก็ได้ลูกแล้วปีนี้ ปล่อยลูกไว้นะครับ ก็ได้ก็ดูได้เห็นอยู่นะครับ ดูต่อไปนะครับว่าจะได้ ลูกใหญ่ได้กินไหม แต่นี่ได้กินหลายครั้งแล้ว มะละกอเนี่ย โอเคครับนี่ก็ยามเย็นนะ นี่ตายไปทีครับ เหลือแต่ตอนะก็เลยตัดมันก็ขึ้นมาใหม่ มะนาวครับ โหปลูกยากครับมี2 ปีแล้ว เนี่ยปลูกไม่เป็นนะ มือใหม่หัดปลูกนะครับ นี่ก็2 ปีเนี่ยต้นได้แค่เนี้ย มะม่วงอะไรจำไม่ได้มีหลายชนิดนะครับที่ปลูกเนี่ย นี่มะนาวมั้งแต่ต้นใหญ่ครับ เราไม่รู้ทีแรกเอา ขี้งัวอะไรสดๆนะครับฝังลงไปข้างใน นะครับมันร้อนนะครับ เนี่ยต้นตายหลายต้นเลย ไม่ขึ้นเลย มันต้องหมักก่อนนะ ชาวเกษตรมือใหม่นะครับ ต้องเป็นปุ๋ยหมักขี้งัวขี้ควายอะไรก็ตามขี้ไก่ขี้เป็ดเนี่ย ต้องหมักจุลินทรีย์ก่อนนะให้เป็นหมักก่อนนะ ยาวสดๆมันฝังใต้หลุมนะครับ แต่โรยข้างบนได้นะแต่ฝังใต้ดินแล้วก็ เอามะม่วงเอาอะไรไปลงเนี่ย ไม่โตเลยครับเนี่ยเหมือนกันตัวนี้ก็ ลงขี้งัวไปเยอะเลย สดๆเนี่ยอย่างนี้มันรอดนะครับบางต้นก็รอด
ให้เราโดยที่ไม่ต้องขอ
อันนี้ก็รอดนะครับ นอกนั้นไม่รอดตายไปหลายต้นเลยครับเนี่ย ซื้อทองมาเสริฐมาเนี่ย ขนุนเนี่ย ดีต้นเดียวไม่ตาย นอกนั้นปลูกพร้อมกันเนี่ย
ไม่ขาย
ไม่ได้ผลประโยชน์เลยตายหมด โอเคทำไปเรื่อยๆครับมือใหม่หัดทำ นี่วันที่12นะครับ 6:11 นาทีละ วันที่12นะครับ เดือน3 68ครับ เต็มไปครับไปทำกินครับ กินเลยครับ7 โมงนะครับหยุดแล้วครับ นี่7 โมงเนี่ยมันหยุดไปแล้วนะครับ
ตัวเท่ากับ
สปริงเกอร์
เครื่องตั้งเวลาใช้ได้ดี
เครื่องตั้งเวลา timer ใช้ได้ทำงานดีครับ ก็เดี๋ยวมีจุดหนึ่งนะครับหลังจากนี้ไปก็จะมีจุดหนึ่ง ออกไปในไร่ข้าวโพดนะครับ7 โมงกว่า 7:30 ถึง 8 โมงนะครับ ผัดกะเพรานะครับ กะเพราเก็บในสวนของหลานเนี่ยนะครับ หมูสับ ใส่กุ้งด้วยครับใส่ปลาหมึกด้วยรวมทุกอย่างเผ็ดๆเลยนะครับนี่ดูพริก ขี้หนูสวนกับพี่แดงจินดาเป็นกำเลยนะครับ อีกอย่างนะครับผัดตับนะครับใส่ ต้นหอมนะครับยอดต้นหอมนะครับนี่ตับ สดๆเลยนะครับนี่ จะใส่หมูด้วยเปล่าไม่ต้องใส่แล้วครับ นี่กะเพรานี่ก็พอแล้วครับนี่2 จานแล้ว2 อย่างแล้วเดี๋ยวตำพริกแกงเนี่ยให้ละเอียดก่อนนะครับ เพื่อมาผัด กะเพราเผ็ดๆนะครับ ใส่พริกนี้ให้หมดเลย ประกอบด้วยหลายอย่างเนี่ยนี่ ขี้นกนะครับมะระโอ้โหเต็มเลยครับ นี่ หวานมากครับ มะเขือนะมะเขือเปราะเดี๋ยวไปกินกับน้ำพริกปลาร้าครับ ขอสักลูก2 ลูกครับ นี่เด็ดไปเลยครับนี่อยู่ใต้ต้นอย่างนี้ครับขาวจั๊วนะอ่อนมาก เนี่ยครับ นี่1 ลูกครับ นี่ กินน้ำพริกครับวันนี้2 ลูกครับ เอาละ เยอะครับต้น เก็บไม่ทันเลยนะครับหลานบอกกินได้ทั้งวัน นี่แตงโมของหลานปลูกนะครับหลานบอกให้ดู
ท้ายรถ
มะเขือ
ท้ายรถตลอดลืมมาลงให้เลย
นี่ครับ
เดี๋ยวไอ้หญิงก็กลับมาลองนะเป๋ม
โอเค หลานไปส่ง เหลน <laughs> เรียนหนังสือนะครับโอเค ติดไฟใส่น้ำมันครับ นี่มาผัด ต้นหอมนะครับใส่ตับนะครับใส่กระเทียมครับ ตับไปเลยครับ ตับเราลวกแล้วนะ ลวกเอาสีดำๆออกไปหน่อยแล้วก็ กระเทียมเดี๋ยวเราใส่ไปครับตอนนี้ใส่ต้นหอมครับ ดอกต้นหอมครับ ดอกหอม ใส่น้ำมันหอยไป นิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำมันหอยครับเอ้ยใส่ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะครับน้ำตาลนิดเดียวพอเพราะน้ำมันหอยสุกก็จะหวานอยู่แล้วนะครับ น้ำไปหน่อยครับใส่น้ำไปนิดหน่อยพอ ผัดสุกเดียวนะครับใส่พริกไทยเลยครับ พร้อมตักเสิร์ฟนะครับ โรยพริกไทยไป จากครัวทำเยี่ยงครับอย่าทำอย่างครับความแตกต่างไม่เกิดครับรสชาติใครรสชาติมันนะครับ ปรุงเอาไว้ให้ดีนะครับ แล้วต้องตักเสิร์ฟก็ได้นะครับลองดู ติดไฟนะครับ ผัดกะเพราครับวันนี้ กะเพราหมูสับใส่กุ้งใส่ปลาหมึกด้วยนะครับ ใส่น้ำมัน ลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่กระทะร้อนแล้วนะครับ ใส่พริก กระเทียมมาตำไว้เลยนะครับ ขี้หนูสวน มีขี้หนูสวนนะครับแล้วก็พริกแดงจินดาครับ ผัดให้ หอมก่อนเลยนะครับ ใส่หมูเลยนะครับ ใส่หมูสับ ที่เราเตรียมไว้ รับรองรสจัดจ้านน่าดูเลยครับ ใส่น้ำล้างครกไปหน่อยนะครับ รวนให้หมูสุกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาตินะครับ ไปด้วยนะครับให้มันแห้งหน่อย กระทะเหล็กนี่โอ้โหร้อนดีจังเลยนะครับ
อืม
เอาใส่ครับ ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึกนะครับ ใส่น้ำมันหอยครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย นิดหน่อยนะครับใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับพูนๆซีอิ๊วขาวครับ กะเอานะครับคนไหนชอบเค็มก็ใส่เยอะครับซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึงครับนิดเดียวครับโอเค น้ำตาลทรายแดงนะครับ ตัดกลิ่นเผ็ดนะครับ ตัดความเผ็ด
อืม
ตักชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ โอเคครับโอเคใช้ได้เลยครับ
ไม่มีซีอิ๊วหวาน
ขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่ใบกะเพราไปเลยครับ ท้ายสุดนะครับท้ายสุดพริกไทยครับ จากครัวทำเยี่ยงครับ อย่าทำอย่างครับความแตกต่างไม่เกิดนะครับรสชาติใครรสชาติมันนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกแดงจินดาพริกขี้หนูสวนเยอะๆนะครับ ชอบหวานใส่น้ำตาลครับ ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวเอานะครับ ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ปิดเตาตักเสิร์ฟเลยครับ ที่เด็ดมาจากสวนเมื่อกี้นะครับจะทำแกงส้มชะอมไข่นะครับ
เดี๋ยวกัน
ตั้งกระทะนะครับติดไฟให้น้ำมันร้อนนะครับ ชะอมนะครับใส่เป็นแผ่นเลยนะครับ เอาแผ่นหนาๆเลยนะครับ ชะอมเก็บมายังเก็บไม่หมดนะครับเก็บได้ประมาณ30ต้นครับเรามีประมาณ50ต้น ก็ได้การเบ้อเร่อเลยนะครับ จากสวนหลังเขาของเรานะครับ สดๆไร้สารพิษนะครับออร์แกนิกเลยเนี่ยเขาเรียกกันได้อย่างนี้ครับ กลับนะครับ กลับให้มันแบบสุกทั้งสองด้านพร้อมกันนะเท่าๆกันนะครับ ตักออกครับ เหลืองกันดีนะครับนี่เดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับนี่ใส่กระดาษรองไว้นะครับ ซับกระดาษซับ หั่นเป็นชิ้นๆนะครับพอคำนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็หั่นได้มุมหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกมุมนึงครับให้เป็นชิ้นแบบ เนี่ยอย่างนี้ครับ เดี๋ยวไปใส่แกงส้มนะ เนี่ยเราแกงส้มเราก็ครับแกงส้มเราอุ่นนะครับแล้วก็ใส่ผักที่เราทอดนะครับจะอมไข่นะครับ ใส่ไปเลยครับแล้วตักเสิร์ฟเลยนะครับนี่ ผักรวมมันมีอยู่แล้วนะครับ เรามาเพิ่มชะอมทีหลังนะครับเพราะเพิ่งมา โอเคครับตักเสิร์ฟได้เลยครับ ตักใส่เลยครับ ครับชะอม ผักรวมแกงส้ม อมทอดไข่นะครับ โอ้ดูน่ากินครับ ก็ได้แกงส้มชะอมทอดนะครับนี่ ก็ได้แกงส้มอมทอดนะครับ มาแล้วครับตักเสิร์ฟแล้วครับ 8:04 แล้วครับ 8:04 แล้วครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันแล้วนะครับตอนนี้มีนะครับกับข้าวเยอะแยะเลยครับ หลังจากสวนหลังเขาของเรานะครับ มีแกงส้มชะอมทอดนะครับ ผัดกะเพราหมูสับกุ้งปลาหมึก นะครับแล้วก็ ผัดตับใส่ต้นหอมดอกต้นหอมนะครับ มีไข่ต้ม น้ำพริกปลาร้า ผักสด เก็บมาจากต้นนะครับนี่ครับเหลือฝรั่งครับพลิกให้ดูดิ พลิกด้านนี้ดูด้านหนึ่งสีแดงอ่ะ นี่ครับลูกเบลเลอร์นะครับนี่ ลูกเท่าไข่ไก่เลยเนี่ย โอเคครับ เนี่ยจากต้นนี้นะ ที่เด็ดมาเนี่ย เราเด็ดไปแล้ว3ลูกเมื่อกี้นะอันนี้ลูกนี้เดี๋ยวก็สุกครับเนี่ย ลูกนะครับลูก2ลูกนะครับเดี๋ยวห่อไปได้ ห่อไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ห่อนะ ขังคาวครับกลางคืนครับ มาเจาะกินก่อนเรา1ลูกนะครับที่ต้องห่อ2ลูก
วิทย์เยอะอย่างนี้
3 ลูกนะ เยอะ3
เยอะอย่างนี้ทำไวเลย
แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวมันเยอะกว่านี้ต้นนี้ต้องใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็เยอะ
ผักฝักก็ได้นะวิทย์
ได้จัดการได้จัดการ กลับมาจากสระบุรีนะครับ เราต้องมาผ่านที่นี่นะครับบ้านนาปทุมนะครับ เราจะมาทาง เทคนิค ปทุม ธานีใช่ไหม ผ่านแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา ก็จะมาเจอเนี่ยครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากครับมีทั้งข้าวซอย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูมีไหม หมูไก่มีหมดนะครับข้าวซอย
มีแต่หมด
เรามาครับข้าวถ้วยดูครับ เนื้อกับเอ็นนะครับน่ากินมากเลยครับร้านนี้ มีกาแฟนะครับคาเฟ่แต่บ้านนาปทุมนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น นี่ครับโอ้โหชิ้นใหญ่ๆเลย
ให้เขา
เอาแล้วเอ็นไม่มีล่ะ บอกเอาเอ็นด้วย
นั่นไง
นี่ไง
นี่มี เนื้อตุ๋นกับเอ็น โอเคมีครับ ดูกันครับ
ปรุงไหมล่ะพ่อ
นะ ปรุง เรามาครับข้าวถ้วยดูครับ เนื้อกับเอ็นนะครับน่ากินมากเลยครับร้านนี้ มีกาแฟนะครับคาเฟ่แต่บ้านนาปทุมนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น นี่ครับโอ้โหชิ้นใหญ่ๆเลย
ให้เขา
เอาแล้วเอ็นไม่มีล่ะ บอกเอาเอ็นด้วย
สั่งนี่ไง
นี่มี เนื้อตุ๋นกับเอ็น โอเคมีครับ ดูกันครับ
ปรุงไหมล่ะพ่อ
นะ ปรุง ก็บ้านนาปทุมนะครับนี่กลับบ้านแล้วครับกินเสร็จแล้ว
บ้านนาปทุมคอฟฟี่
บ้านนาปทุมคอฟฟี่นี่
คอ
ข้างๆก็มี ครัวปากพนันนะครับข้าวแกงใต้ 100% นะครับขนมจีนน้ำยานะครับขนมจีนน้ำยาแล้วก็กาแฟฟรี
อ้าว เอ๊ะ
ผัก
เพิ่งเห็นลูกชิ้นปิ้ง
กาแฟก็มีครับฟรีผักนะครับ
เออสั่งกินมั่งอะนะ
มัน
นี่มากินครับ
เห็นลุงอยากลุงเขาไม่มี
ข้าวแกงใต้ครับปากพนัง
ไม่ทำ
เอาเหรอ
ปากพนัง
ใต้ดิ
ปากพงันนะครับ
อ๋อ
ทางนู้นน่ะ
มาถึงกรุงเทพแล้วครับ เอามาถึงกรุงเทพแล้วครับเอารถมาจอดที่ลานจอดรถนะครับ เอามอเตอร์ไซค์มาจอด ไว้ เอารถไถมาจอดนะครับ เดี๋ยวเอารถใหญ่ จอดเสร็จเอามอเตอร์ไซค์กลับไปบ้านครับ เพราะที่จอดมันอยู่คนละซอยกับที่บ้านเราอยู่ ที่ฝากรถจอดรถนะครับ